ร้อยถึงจะมีแค่ร้อยฉันให้เธอหมดร้อยยอมให้เธอหมดใจ ล้านใครจะมีกี่ล้านจะให้มากี่ล้านฉันไม่มีเปลี่ยนใจ
เธอเพียงหนึ่งคนพอแล้วเธอเป็นยิ่งกว่าเงินล้านหากมีใครแย่งเธอไปนั้น ต้องแข่งกันชิงกันไม่มีถอย
สวัสดีครับ
โอ้
ชิงร้อยชิงล้านชาชาชา
cha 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 เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
แม่เป็นยังไงบรรยากาศ
โอ้ฉากใหม่อลังการตอนแรกนึกว่าอยู่บรอดเวย์แหมอยากจะมาเต้นด้วยนะจริงๆนะ
อลังการ แม่ ข้างหลังก็เต้นกันสะบัดเลย นะครับก็จะมีแสงสีความสวยงามความยิ่งใหญ่อลังการตามสัญญาที่เราบอกกันไว้
โอ้ ดีมากเลยอลังการจริงๆ
นะครับก็เพื่อท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ทุกวันพุธแบบนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศของความสุขสนุกสนานทำงานกันมาเหนื่อยๆเครียดๆให้ชิงร้อยชิงล้านเนี่ยคลายเครียดให้ท่านผู้ชมเถอะนี่เห็นไหมวงดนตรีของเราสามชาแบนด์
ใช่
ก็จะเป็นที่อยู่ใหม่อยู่ตรงนี้เลย
อยู่ตรงนี้แดนเซอร์สวยๆเจ้าเก่าของเราทั้งสองไม่ไปไหน
สวยๆเสื้อผ้าสวยงามแล้วก็แสงสีเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆมาจากกลุ่มนี้แหละ
กลุ่มนี้แหละนะคะแล้วมีอะไรคะ
ผู้ร่วมรายการของเราแล้วก็มีที่เนี่ยสวยๆงามๆนี่กลุ่มนี้อยู่ทางด้านนี้
ยืนอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ
เห็นไหมมีฉากรับสวยงามของเรานี่หัวสิงที่อุดมสมบูรณ์ยิ่งใหญ่เห็นไหมแก้มอิ่มปากอิ่มต้องหน้าตาเป็นอย่างนี้
ใช่แล้วต้องสีทองด้วยเขาเรียกว่าเฮง
ต้องสีทองนะแล้วเราจะมุดออกมานำความสุขให้ท่านผู้ชม
เฮง นะ ทุกวันพุธเลยส่วนด้านนี้
ด้านซ้ายของเรานี่ก็จะเป็นสามชาติเชียเตอร์
theater นั่นก็คือ จะเกิดเรื่องราวของการแสดง
ความสุขสนุกสนานการแสดงเกี่ยวกับสามชาติต่างๆเห็นไหมชุดเชิ้ตใหม่หน้าตาโตตกใจคุณมองเห็นไหม
อยู่ตรงนั้น ทำท่าอะไร
โอ้โห ทำไมฉากสวยอย่างนี้
ตกใจอะไรกัน
ก็จะเป็นฉากตรงนี้เลยเวทีเลยทีเดียว
นะคะ
เอาละครับเรื่องราวในค่ำคืนนี้มีสิ่งดีๆเยอะแยะมากมาย เริ่มต้นจากผู้ร่วมรายการของเราสามท่าน
รอพร้อมแหมสามท่านนี้ก็แบบโอ้โหเราต้องประเดิมด้วยความดัง
ความดัง
สามท่านนี้ไม่ดังยังไม่ให้มา
โอ้ โหสุดๆเลยเหมือนกันอ้าว
นะคะอ้าวพบกันเลยนะคะคุณเกียรติกิจเจริญคุณแอร์ซีเรียสและคุณต้นจักริด
เชิญเลยครับ วันนี้มาประเดิมฉากใหม่มากเลยสามท่าน
ประเดิม
โอ้โห
เป็นไงฮะยิ่งใหญ่ไหมฮะ
ฉากอลังการมากเลยครับ
ยิ่งใหญ่โอ้โห
โอ้
เมื่อกี้เข้าไปข้างในมีกระเพาะสิงโตด้วยครับ
ทำไมฮะ
เห็นไหมวันนี้เรานะคะมีพิธีกรแล้ววันนี้เราก็ต้องเชิญทั้งนางเอกพระเอกแล้วก็มีผู้ร้าย
พระเอกพระเอก
ผู้ร้าย
เดี๋ยว พระเอกนางเอกผู้ร้ายถึงว่าหน้าตาไม่ดีเลย
นี่ฮะ หล่อก็ไม่หล่อบุคลิกก็แย่เสื้อผ้าก็ไม่สวย
แม่
ข้ามโอ้สนุกสนานแน่นอนสามท่านเข้าประจำที่เลย
ครับ
อ้าวเชิญเลย
ครับเชิญเลย
ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ
คุณกิ๊กนะคะไปอยู่ที่แท่นของชุดเครื่องนอนซาติน ส่วนคุณแอนซิเรียมนะคะไปอยู่ที่แท่นของเว็กซี่คาร์วอชค่ะ และคุณต้นจักริดไปอยู่ที่แท่นของกรุงทนคอมเพล็กซ์ค่ะ
ผู้กล้าของเราวันนี้นะครับเป็นผู้ที่มีความสามารถเกี่ยวกับเรื่องราวของพละกำลังแข็งแรง
เกี่ยวกับ กล้ามใหญ่
โดยเฉพาะยิ่งกล้ามจะใหญ่รอพร้อมจะได้นะครับพบได้เลยครับผู้กล้าเราเชิญ โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
กลัว
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาผมกลัว
ครับ
โอ้โห
กลัวนี่สวัสดีค่ะกลัวว่าจะเอาแขนมาบล็อกเอาเขาจะมา
โอ้โห แม่กลัวมากเลยคุณออสสุกเกษมคร
ก็เซฟ
ครับผม
ับ เขาเนี่ยพลังฝ่ามือพลังนิ้วความแข็งแรง
ก็ดูมือใหญ่มากเลย
ครับผม
สบายมาก
ครับแต่อาชีพเจียนายเพชรพลอยครับ
อาชีพหลักคือเจียระไน
เดี๋ยวก่อนอาชีพ
เจียนายเพชรพลอย
เพชรพลอย
เจียระไนเพชรพลนี่มันไม่ได้ใช้ความ
ต้องละเอียดอ่อน
ต้องละเอียดอ่อนฮะ
แรงเลยนะต้องเบามากเลยนะ
ละเอียดอ่อน
พละกำลังมัน อาจจะเกิดในตัวหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
แต่มือโตมากเลยค่ะคุณปัญญา
ก็ไม่รู้นะ
อ้าวคนที่มีกำลังนี่ไงโอ้ใช่ใช่ใช่ฝ่ามือนี่เห็นเลยนะฮะ
โอ้โหดูสิคะ มือโตมากเลยค่ะ
อ่า
นี่คนก็คนมีกำลัง
โอ้โห
เอาละอย่างนี้ครับท่านผู้ชม
ทำไมคะ
วันนี้แสดงว่าจะต้องมีเรื่องราวของการใช้กำลัง
แน่
มาเจอแก๊งสามชาติเรา
ครับผม
เดี๋ยวจะแข่งอะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรู้
ครับ
ละครของเราสักเรื่องหนึ่ง
เรื่อง
ละครที่กำลังโด่งดังร้อยเล่ห์เสน่ห์ร้าย
อุ้ยตายแล้วพระเอกนางเอกมาครบนะคะ
พี่ติ๊ก พี่ติ๊ก พี่อ้อมมาหมดเลยพร้อมอยู่แล้วนะครับร้อยเล่ห์เสน่ห์ร้ายนะครับเชิญ
มาหมดเลยตาย